สวัสดีค่ะ พี่ป้ายมาฮอดแล้ว เอ้ย หยอกกันม่วนคักเลย คิดฮอดกันแฮง ป้ายมาแล้ว พี่ป้ายมาแล้ว เด็กน้อย <laughs> พี่ป้ายมาแล้ว
สวัสดีครับ
คุณนาย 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 แต่ละทองก้อน ไปสละทองก้อน ทองก้อน ทองก้อนคือบ่มาฮับพี่ป้ายวะ ทองก้อน อีหล่าก็คิดฮอดพี่ป้าย มาแล้ว มาแล้ว พี่ป้ายมาแล้ว กำลังมาฮอดค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งขาหลัง ม่วนคัก ม่วนคักเลย สองมี อันนี้ก็อยากไปเล่นนำเขาติ ฮะ อยากไปเล่นนำพี่ป้าย
กระโดดใส่อีแท้ กระโดดใส่อีแท้
ยืนเสลยอยู่ คิดฮอดพี่ป้ายบ่
เป็นจังได๋
ปาด หุ่นดีขึ้น หุ่นดีขึ้น หุ่นบ่อวบ แม่นบ่
คือเก่า
หนักเท่าไหร่
บ่ได้วัด
บ่ได้ชั่งเบิ่ง อุ้มคิดฮอดพี่ป้าย โอ๊ย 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 อิหยัง อย่าให้พี่ป้ายหยอก <laughs> นอนแล้ว นอนแล้ว อย่าให้พี่ป้ายหยอกแล้ว ฮะ อย่าให้พี่ป้ายหยอก <laughs> ตัวแตก ตัวแตก ตัวแตนแล้ว คิดฮอดแฮง คิดฮอดแฮง โอ้ย เจ้านั่นก็ไปอยู่หยังทางหน้าเขานั่น <laughs> โอ้ย ตำกัน โอ้ นอนให้พี่ป้ายหยอกเลย คิดฮอดพี่ป้ายแฮงเด้เนาะ เฮ้ย เฮ้ย ลุกแล้ว พี่ป้ายไปโดนเด้ เลยคิดฮอดแฮง เบิ่ง หยอกกันก็ไปหยอกทางหน้าเขา ออก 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 <laughs> สองมีขี้ดื้อ คุณชายทอง คุณชายทองหนีขึ้นไปทางเฮียนแล้ว คุณชายทอง คิดฮอดกันแฮง อุ้มคิดฮอดพี่ป้ายบ่ เฮ้ย เฮ้ย เป็นหยังแค่สั่น ตังกินหยังล่ะนั่น โอ้ย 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 อยากไปเล่นนะเขา อยากไปเด้ อยากไปแหละเด็กน้อย อยากไปเล่นนะเขา คิดฮอดแฮง คิดฮอดพี่ป้ายแฮงติ ฮะ <laughs> นั่งเถลออยู่ป้ายเอ้ย โอ้ย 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 ลุกบ่ได้แล้วท่านี่ เอ้า ลุกบ่ได้แล้ว เออ <laughs> อยากให้เขาหยอก
ตอนนี้ก็คิดฮอดแฮง
คิดฮอดแฮง ไปแล้วคุณนาย คุณนายสิไปหม่องใดล่ะนั่น เร็วๆ มาสิไปทางใดนั่น
ต้องถ่ายตอนลงรถ
หืม เป็นหยัง
กระโดดใส่
ดีดแฮงติคุณนาย คิดฮอดแฮง คุณนายคิดฮอดแฮง คุณนายคิดฮอดพี่ป้ายบ่คุณนาย ฮะ โอ้ย อันนี้ก็คิดฮอดแฮง
เหยียบขี้แล้ว เหยียบขี้แล้ว
นี่ก็คิดฮอดแฮง อุ้มคิดฮอดแฮงบ่ ฮะ ดีใจบ่นี่ ดีใจ ดีใจพี่ป้ายมา ดีใจแฮง ดีใจแฮง
โชคเอ้ย โชคเอ้ย
นั่น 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 สิตีกัน เอิ้นเบิ่ง เอิ้นอุ้มเบิ่ง อุ้มจำได้บ่ นั่น
อุ้ม อุ้ม กินหยัง
จ้ะ หอมแก้ม หอมแก้มเบิ่ง หอมเบิ่งแม่นพี่ป้ายบ่ เอา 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 โอ้ย ขาอ่อน เป็นโรคขาอ่อน เป็นโรคขาอ่อน โอ้ย เห็นพี่ป้ายแล้วเป็นโรคขาอ่อน โอ้ย โอ้ย เป็นโรคขาอ่อน อยากให้พี่ป้ายขี่ อ่อนอ่อน อยากเล่นกับพี่ป้าย ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ